เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นอกอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาลองสุ่มเป็นตัวปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือว่าซองควงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาลองดูดีกว่าว่างบ สองพัน เพชรเนี่ยจะได้สักกี่กระบอกนะครับซึ่งบอกเลยว่าจะเป็นซองควงที่ไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวเลยนะครับนี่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 คุณผู้ชมครับโอ้โห คือจะเป็นเหมือนแบบลูกซองอะไรผมไม่มั่นใจนะครับโอ้โหมีเพชรด้วยอ่ะตู้เขาโคตรดีเลยต้องมีแบบสองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็เก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็ถือว่าเรายังมีลุ้นอยู่นะคุณผู้ชมครับมีลุ้นแบบได้คืนนะแล้วก็คือต่ำสุดเก้าสิบเก้าคือเหมือนเราสุ่มฟรีนะถ้าเราได้แบบคืนอ่ะ ดูดิแล้วก็จะมีตัวลูกซองตัวนี้นะครับสีฟ้านะครับนี่แล้วก็ตัวสีทองนะครับนี่โซลาริสอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับผมก็ไม่มั่นใจนะเทอราโน่นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ก็ที่จริงเนี่ยมันจะมีด้วยกันสี่กระบอกนะแต่กระบอกสีแดงอ่ะเขาไม่ได้เอามานะคุณผู้ชมครับไม่ได้เอามาลงเพราะว่ามันเป็นตัวสูงสุดซึ่งมันคงจะแพงสุดนะครับซึ่งเอามาสุ่มกับจอกกระจอกแบบการเก้าเพชรเขาคงจะไม่เอามาหรอกนะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูดีกว่านะซึ่งไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวเว้ยเดี๋ยวตัวสูงสุดที่เราอยากได้ก็คงจะเป็นตัวไหนที่เราชอบอืม ตัวนี้อ่ะอัตราในการยิงหนึ่งนะครับแล้วก็แม่นยำสองเนี่ยตัวนี้ damage แล้วก็ระยะนะครับโอ้ตัวสีตัวสีนี้น่าน่าน่าซื้อน่าเล่นอยู่ดีกว่าแต่ว่าพูดถึงว่าเออถ้าเราสุ่มไม่ได้เราสามารถเอาโทเค็นไปแลกเปลี่ยนได้เว้ยคุณผู้ชมครับนี่โคตรดีนะครับตู้สุ่มของเซิร์ฟนี้เนี่ยแต่ว่าเซิร์ฟไทยไม่น่าจะมาแบบนี้หรอกอ่านี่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  เท่จัดปะเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับก็งบ สองพัน เพชรจัดไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมปุ๊บรู้สึกว่าผมมีโปรโมชั่นเติมเพชรด้วยนะนี่ได้ลิงกังมาด้วย <laughs> เออกระเป๋าลิงน้อยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยวันไหนเนี่ยมาเราก็สุ่มกันที่เริ่มต้นคือเก้าเพชรนะครับเปิดเลิกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเอาเลิกดีออกก่อน <laughs> ปั๊บจัดไปเลยฮะโอ้โหมาถึงก็ได้ชิ้นส่วนแล้วคุณผู้ชมครับไปก็เก้าสิบเก้าเพชรก็คือเป็นสิบเอ็ดครั้งนะครับไป ขอเหอะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่าผมจะหมด สองพัน เพชรเนี่ยมันคงจะได้แหละผมว่าปุ๊บข้ามไปอุ้ยโอ้ตกใจหมดคุณผู้ชมครับเอ้า โอ้ได้แค่หนึ่งโทเค็นผมนึกว่าได้ปืนเลยคือแบบมันก็มีสิทธิ์นะครับครับที่แบบยินดีด้วยแต่ได้โทเค็นก็ถือว่าเออตกใจนะผมคิดว่าแบบ ได้ปืนเลยอะไรเงี้ยโอ้ยดูได้อีกแล้วได้อีกแล้วขอเป็นปืนเลยได้ไหมโอ้โหได้โทเค็นหนึ่งอันเนี่ยโอ้โหรอบละหนึ่งอันแบบนี้ก็สิบรอบก็สิบอันนะปะเนี่ย <laughs> ไอ้จริงผมว่าเอาอีกแล้วอุ้ย คือออกรัวๆเฮ้ย เอาว่ะคือแบบออกตำแหน่งเดิมประจำเลยอยู่ตรงนี้นะนี่คอยดูนะปุ๊บ เหมือนล็อกอ่ะนี่อยู่ตรงนี้ประจำหรือว่าเขาเขาหรือว่าเขาจะตัดจัดตำแหน่งให้อยู่ที่เดิมหรือว่าหรือว่ามันล็อกว่าคุณผู้ชมครับทำไมแปลกๆจังวะรู้สึกว่าเหมือนมันมันแบบออกแบบเดิมตลอดเลยอ่ะ อ่ะผมว่าได้อีกอ่ะคุณผู้ชมดูดิคือแบบออกรัวๆได้แล้ว คือน่าจะการันตีเลยเนาะว่าครั้งหนึ่งคือได้หนึ่งอันน่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับเออ อันนี้คือถ้าสมมุติมันยี่สิบห้าอันก็คง สองพันห้าร้อย เพชรอะถึงจะหมดจริงๆเลยนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูดิ ดูดิเฮ้ย คือได้ทุกรอบ เวอร์ คือไม่คิดจะได้ปืนเลยเหรอ ปุ๊บ โอ้โห ได้แต่โทเค็นแล้วผมว่าผมแบบต้องใช้สูตรแล้วแหละคุณผู้ชมครับ สูตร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 ปุ๊บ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 ขอเพชรก็ได้ เพชรคืน เพชรคืน ปั๊บ เรียบร้อย ได้แล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย คือแบบออกรัวๆเลยนะคุณผู้ชมไป เอาอีกแล้ว เฮ้ย มันล็อกไหมเนี่ย ผมว่ามันล็อกแปลกๆนะ ทุกครั้งที่ผมสุ่มเนี่ย ผมจะได้โทเค็นทุกครั้งเลย <laughs> แปลกว่ะ คือตอนนี้เราได้สิบเอ็ดอันแล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าแบบเราสุ่มอีกก็คงจะได้ประมาณอีกสิบเอ็ดนะคุณผู้ชมครับ ไม่รู้จะครบหรือเปล่า ยี่สิบสองอันก็คงจะพอดีแหละ ประมาณ สองพัน เพชรอ่ะ ดูดิ เวอร์ มันแปลกๆนะผมว่า มัน มันแบบ ดูดิ คือแบบสุ่มทุกครั้งคือออกทุกครั้งอ่ะ มันไม่ใช่แล้ว เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้า อีกแล้ว คือแล้วหยุด เอาต่อ อ๋อ ครั้งนี้อยู่ครั้งที่สาม โอ้ย เริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มมีสิทธิ์ว่าจะได้ปืนแล้วคุณผู้ชมครับ ปั๊บ นี่เริ่มเปลี่ยนอยู่ครั้งนี้แหละ ผมไม่รู้อะ เปลี่ยนทิศทางอะ เปลี่ยนท่าที่ <laughs> คือแบบเปลี่ยนสลับตำแหน่งเฉยๆนะ เหมือนล็อกอะ ผมว่าเหมือนล็อกจริงคุณผู้ชมครับ ดูดิตัวนี้ เฮ้ย มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย พลังแห่งการล็อก <laughs> สิบเก้าโทเค็นแล้วคุณผู้ชมครับ อีกแค่ อ่า ยี่สิบนะครับ อีกประมาณ สี่ ห้า หกนี่แหละ ปั๊บ อีกห้านะครับ ไป ปึ๊บ จะถึงไหมเนี่ย คือแบบผมอยากได้เพชรเว้ย โอ้โห ได้สี่ครั้งถึงไหม ปึ๊บ หนึ่ง โอเค พอดี สอง ปุ๊บ ได้สามโทเค็น ปึ๊บ แล้วก็ โอ้โห ไม่ถึงแล้วคุณผู้ชมครับ อีกสองโทเค็นก็อีกประมาณ เอ่อ สองร้อยเพชรแน่คุณผู้ชมครับ โอ้โห เหมือนแบบตู้ล็อกอ่ะคุณผู้ชมครับ ตู้ล็อกมาก ล็อกเวอร์เวอร์อ่ะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเติมตังก่อนนะคุณผู้ชมครับ มาคุณผู้ชมครับ ผมเติมเรียบร้อยแล้ว ผมว่า มันได้กลิ่นแปลกๆว่ะ คือแบบมันมันล็อกอ่ะดูดิอ่ะ ได้ไปแล้วอ่ะ คือแบบผมมั่นใจเลยยังไงผมก็ได้ในราคานี้อ่ะ คือแบบเขาแบบตั้งใจให้แบบราคานี้อยู่แล้วนะ ไม่มีแบบใครดงดงดงดีหรอก ยี่สิบหกแล้ว ตอนนี้ผมได้ครบโทเค็นแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแลกเลยดีกว่านะครับ ก็ เอ่อ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Aqua Burst นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เหมือนแบบเป็นการระเบิดอะไรประมาณนี้นะ น่าจะเป็นเหมือนระเบิดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองก็จะเป็น Solaris Burst นะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับ มา ก็ผมจะขอแลกไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ถูกสุดไม่เอานะ เรามีมา ยี่สิบ กว่าอันแล้วนะ ผมขอเลือกตัวที่อัตราการยิงดีปะคุณผู้ชมครับ ผมว่าตัวสีแดงอ่ะ จริงๆผมต้องรอตัวสีแดงไว้เพราะตัวสีแดงเนี่ย คือมันสุดอ่ะ ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ก็ไม่ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับคุณผู้ชมครับ damage ก็ไม่ไม่ไม่ผมว่าตัวนี้แหละ ตัวสีเหลืองนี่แหละ จัดไปเลยแล้วกันนะครับ แลกไปเลยนี่ ยืนยันการแลกนะครับ ยี่ห้าโอเคปั๊บ เรียบร้อยฮะ สุดยอดไปเลย โอ้โห เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Solaris อุ้ย สวยจัดอ่ะ คุณผู้ชมครับ ก็พูดถึงความแรงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไป test กันดูดีกว่านะครับ คุณผู้ชมไหนนะ แอม ก็หมดมา สองพัน เพชรอ่ะ แพงไหมแพงนะผมว่าแพงนะ ค่อนข้างจุกหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ยเอาว่าแล้วก็มีลิงข้างหลังด้วย เอาว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไป test ดูดีกว่าว่าตัวอัตราการยิงบวกหนึ่งนะแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่คงจะไม่มีผลอะไรหรอกนะคุณผู้ชมครับอ่ะ รู้สึกว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้อ่ะไม่ทันละ เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ายิงรัวขนาดไหนนะครับ นี่ อุ้ยพูดถึงว่ารัวก็รัวนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสองนัดเนี่ยตายหรือเปล่าครับส่วนใหญ่เขาจะให้เกราะมาแล้วเกราะสองนะในเนี่ย ใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นโอ้เงียบจัดอ่ะตอนนี้เอ้ย สาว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  อุ้ยไม่ตายคุณผู้ชมครับผมได้ยิงไกลเกินอ่ะ โอ้ยแปลกอ่ะคุณผู้ชมครับ สามนัดไม่ตายเวอร์จัดอ่ะ มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองดูใหม่ดีกว่านะครับปึ๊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 บนี่คนเริ่มมาละ นี่ เอาว่ะคุณผู้ชมครับ แรงอยู่คุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้ายิงหัวเนี่ยมันก็แตกอยู่แล้วนะปกติเดี๋ยวเราลองยิงตัวปกติดูดีกว่า เฮ้ยปกติผมก็ยิงตัวอยู่แล้วไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจ้าเอ๋ อุ้ยไม่ตายนะครับสองนัด สามเอ้ยสามนัดไม่ตาย เฮ้ยมันน่าซื้อไหมเนี่ย <laughs> ผมยิงไม่โดนผมยิงไม่โดนนะ อุ้ยไม่ใช่แล้วสี่นัดไม่ตาย โอ้ห้านัดอะถึงจะตายคุณผู้ชมปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดู test ดูใหม่นะครับครับอ่าตัวนี้เลือดน่าจะเต็มอยู่ สองนัดสองนัดโอ้นี่โดนหลอยด้วยไง สองนัดไม่ตายนะคุณผู้ชมครับเกราะสองสองนัดไม่ตายประมาณสี่หรือสามนี่แหละประมาณสามนะผมว่า ก็ถือว่า <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็โดน nerf เรื่องไงปกติซองควงสองนัดตายเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้อยู่กับ skin นะผมว่ามันก็เป็นปกติของมันแหละเพราะตัวนี้มันเพิ่มอัตราการยิงอ่ะถ้าแบบเพิ่มความเร็ว reload หน่อยก็น่าสนใจกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ไปลองกันได้นะครับปั๊บปั๊บ นี่สองนัดไม่ตายนะแล้วก็ยิงตั้ง ice wall ไป โอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ย <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็จริงๆมารีวิว skin เฉยๆนะครับไม่ได้รีวิวค่า status อะไรขนาดนั้นนะก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยมาจะเอาตัวไหนหรือว่าสีอะไรนะผมว่ารอสีแดงดีกว่าเพราะสีแดงเนี่ยตัวสูงสุดแล้วแต่ว่าน่าจะแพงสุดด้วยนะ เอาละคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า
It's wrong.